บอกนะทีซิเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ยแล้วนี่มันอะไร
ผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนไหนนะไม่เห็นมีใครที่นี่เลย
เด็กใหม่คนนี้ หนูไม่รู้ว่าทำไมหล่อน ฉันคิดว่าหล่อนฉลาดมากขนาดนั้นเนอะแล้วหนูก็หนูหมายถึงหนูแค่แกล้งรับน้องหล่อนเท่านั้น แต่หล่อนทำฉลาดแล้วแกล้งหนูกลับแบบนั้นเนอะ หล่อนตำหนิหนูต่อหน้าคนทั้งมหาลัยเลย หนูเกลียดหล่อน กล้าดียังไงมาว่ารีอาเมระแบบนี้
นารู้ว่าหนูน่ะไม่ชอบนะแต่อย่าลืมว่าหลานคือรีอาเมระ ลูกสาวของอาบิเชคเปรเมระ ร็อกสตาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศอินเดียเลยนะที่รักและเป็นหลานสาวของอาเลียเมระหลานไม่ใช่เด็กสาวธรรมดาทั่วไปดังนั้นแล้วอย่าอารมณ์เสียเพราะเรื่องโง่ๆพวกนี้เลย ไม่สินี่มันรับไม่ได้เลยนะเข้าใจไหม แค่สั่งสอนหล่อน สำหรับสิ่งที่หล่อนได้ทำลงไป หล่อนตำหนิหลาน เพราะงั้นหลานจะต้องทำยิ่งกว่านะเข้าใจหรือเปล่า พรุ่งนี้วันเกิดใครกันนะ <laughs> ดังนั้นแค่แก้แค้นหล่อนในวันเกิดของหลานก็พอแล้ว วันเกิดของหลานก็จะพิเศษในแบบที่หลานชอบมากเลยละจ้ะเข้าใจไหมอืม
หนูรักน้าจังค่ะ
รักเหมือนกันจ้ะหลานนะ
แล้วหนูก็ชอบจริงๆเพราะว่าน้าเนี่ยมักจะมีมุมมองที่แตกต่างให้หนูได้เรียนรู้อยู่เสมอเลยล่ะค่ะ
แล้ววันนี้เรียนรู้อะไรบ้างล่ะจ๊ะ
บทเรียนที่หนูได้วันนี้ก็คือ จะต้องเอาคืนสองเท่าสำหรับสิ่งที่คนอื่นทำให้เรา
ถูกต้องเลย และเมื่อหลานทำสำเร็จนะก็แค่มองไปข้างหน้าไม่ต้องคิดถึงมันอีกเลย โอเค
คู่แท้พรหมลิขิต หก ทุกวัน เวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง